บันทึกจอมโจรแห่งสุสาน ตอนตำหนักลู่หวังเจ็ดดารา บทที่19ศพสตรี แววตานั่นมันชวนปลุกขนให้ลุกสู้ได้จริงๆผมก็จ้องตามันเขม็งด้วย ในยามนั้นไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไงดี ตัวผมตอนนี้เหมือนเป็นไส้กรอกที่ถูกแขวนอยากจะหนีก็ทำไม่ได้ จึงได้แต่สวดภาวนาพลางหาทางดิ้นให้หลุด แต่ห้อยหัวอยู่อย่างนั้น15 นาที ศพชุดเกราะนั่นก็ไม่เห็นจะทำอะไร ดวงตานั่น แม้แต่ขยับสักนิดก็ไม่มี ผมอดสงสัยไม่ได้ว่า นี่เป็นแค่ภาพหลอน แต่เมื่อมีแววตาพิศวงนั่นจ้องคุณนิ่งๆอยู่อย่างนี้ ต่อให้เป็นเทวดาก็อดผวาเสียไม่ได้ ผมไม่มองมันอีก นึกในใจว่า รีบหาทางลงไปเร็วๆเพราะเอาแต่ห้อยหัวอย่างนี้แค่เลือดตกหัวก็ตายได้ ผมเกร็งพลังทั้งตัว พงกหัวขึ้นมา พบว่าตามตัวนี่อนาถเหลือเกิน แทบจะฟกช้ำไปทั่วร่าง ขาของผมมีเถาวัลย์รัดอยู่ หันกลับไปดูแล้วก็ต้องทำใจหายวาบ เพราะทุกที่ที่สายตามองเห็น ล้วนแขวนเต็มไปด้วยศพนานาชนิดสุดลูกหูลูกตา นั่นมันไม่ใช่ศพจำนวนแค่หลักสิบหลักร้อยแล้ว ผมกะเอาคร่าวๆมันเป็นเรือนหมื่น ศพบางศพ ลมพัดโงนเงน มองไปเหมือนกระดิ่งลมที่ทำจากโครงกระดูก ความรู้สึกนี้ชวนไม่สบายตัวเป็นอย่างยิ่ง ผมสังเกตดูอีกที พบว่าในนั้นมีทั้งคนและก็สัตว์ ส่วนมากจะแห้งสนิทแล้ว ยังมีส่วนน้อยก็เน่าเปื่อยอย่างร้ายกาจ ในอากาศส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งโชยมาเป็นพักๆดวงศพหลายขนาด ออกกันขบกินเนื้อศพกันอย่างกับแมลงวันลุมตอม ผมรู้สึกดีใจเป็นล้นพ้น ที่ก่อนหน้านี้ได้ป้ายเอาเลือดของเหมือนหยวผิงมาแต้มตัวนิดหน่อย ดูท่าจะได้ผลดีจริงๆแม้จะดูไร้คุณธรรมไปบ้าง แต่ยอมไร้คุณธรรมดีกว่าต้องไร้แขนขาละวะ ผมนึกขึ้นได้ว่าในอ้วนก็เหมือนกับผม ถูกเถาวัลย์มือผีนั่นจับขาเหมือนกัน จึงอดเป็นห่วงขึ้นมาไม่ได้ แต่เมื่อมองไปก็เห็นแต่เถาวัลย์ล้วนๆมองไม่เห็นอย่างอื่นอีก ผมคลำตามตัวเจอแต่กล้องดิจิตอลหนึ่งตัว ไม่พบของที่ใช้ประโยชน์อะไรได้อีก ขณะกำลังหัวเสียเถาวัลย์ที่พันขาก็พลันคลายออก ผมตกพรวดลงมาทันที ตอนแรกนึกว่าตกพื้นแน่ๆรีบยกมือขึ้นมาป้องหัว แต่ที่ไหนได้ มันแค่คลายออกนิดเดียวแล้วก็หยุดนิ่ง ผมลืมตาดู ใบหน้าของผมแทบจะแนบติดกับศพหญิงสาวนั่นอยู่แล้ว หากลดต่ำลงกว่านี้อีกนิด ก็คือเมาส์ทูเมาส์เลยทีเดียว ผมรีบเม้มปากย่นคอ ยามนั้นเองผมชำเลืองมองด้วยหางตา แล้วก็พลันเห็นว่า ศพชุดเกราะข้างๆนางมีดาบสั้นเล่มหนึ่งคาดอยู่ที่เอว ผมดีใจมาก คิดในใจว่า คุณพี่นางฟ้า ตอนนี้เหตุการณ์บีบบังคับลูกช้างมากต้องขอยืมดาบประจำตำแหน่งของสหายพี่นางฟ้าหน่อยนะจ๊ะ เขาคงไม่ถือสาหรอกเนอะ ว่าแล้วผมก็บิดเอวพยายามเอื้อนมือไปหาดาบพก เหวี่ยงตัวสองสามทีแล้วก็ออกแรงเต็มที่ คว้าด้ามดาบนั้นได้ก็กระชากอย่างแรง แต่ไม่นึกว่าดาบนั่น จะติดกับฝักแน่นขนาดนี้ ไม่เพียงจะชักไม่ออก ซ้ำร้ายยังกระชากเอาสายคาดเอวของศพชุดเกราะหลุดออกมาทั้งยวง ผมเห็นปุ๊บ ตายห่าแล้ว จะไหนไปกระชากสายรัดกางเกงคนอื่นออกมาอย่างนั้น แบบนี้มีหรือจะไม่โดนราวี ผมรีบใช้สองขาหนีบฝักดาบ ชักดาบออกมา คมดาบเรืองแสงวาววับ ผมรู้ทันทีว่านี่เป็นดาบชั้นยอด นึกในใจว่าสวรรค์ทรงโปรดแล้ว พอผมออกแรงยกตัวขึ้นไปฟันฉับเข้าที่เถาวัลย์ ตอนนั้นผมคิดแต่จะฟันเถาวัลย์ลูกเดียว ไม่ทันคิดถึงสิ่งที่อยู่ด้านล่าง พอเถาวัลย์ขาดแล้ว ผมก็ตัวหลุดเท่านั้นแหละ เมื่อรู้สึกตัวก็สายเสียแล้ว ในช่วงเวลาพริบตาเสี้ยวเดียวนั้น ผมก็ตกลงมาคล่อมคว่ำอยู่บนตัวของศพแม่นางซะแล้ว พูดตามตรง โชคดีที่ผมผ่อนแรงได้ทันขณะตัวถึงพื้น จึงไม่ทับลงไปเต็มๆไม่อย่างนั้นศพนั่นต้องโดนผมทับขี้แตกแน่ๆ แต่ด้วยแรงเฉื่อย แม้อยากจะเว้นระยะห่างระหว่างผมกับศพของแม่นางก็เป็นไปไม่ได้ หน้าของผมแนบเข้ากับหน้าของนางเต็มๆรู้สึกเย็นวูบวาบ หนาวสะท้านจนขนลุกซู่ ตอนนั้นผมช็อกไปเลย ในใจนึกภาพว่าจะมีลิ้นยาวๆแลบออกมาจากปากของนาง แทงเข้าไปในคอหอยแล้วก็ดูดเอาตับไตไส้พุงผมออกมากินจนหมดสิ้นเกลี้ยงเกลา แต่ก็เปล่า พอนึกตรงนี้แล้วก็รู้สึกโชคดีขึ้นนิดหน่อย ยังดีนะ ที่นี่ยังเป็นผีสาว ซ้ำอย่างหน้าตาไม่เลว ถ้าเป็นผีชายคงอ้วกแตกตายก่อนแน่ๆแต่ผ่านไปครู่หนึ่ง ก็ไม่เห็นมีลิ้นแลบออกมา นึกในใจว่าดวงดีใช้ได้ เจอเจ้าบ้านที่มีเหตุมีผล ผมเงยหน้าขึ้นช้าๆอยากจะเผ่นหนี แต่พอโงหัวขึ้นเพียงครึ่งเดียว ก็มีลมหอมๆพัดมา สองแขนของศพผู้หญิงนั่น พลันก่ายมาที่ไหล่ผม ผมตาถลน ช็อกจนตัวแข็งทื่อ ขณะเดียวกันนี้เอง ศพที่อยู่ข้างๆก็มีเสียงดังกุกกัก แย่แล้วสิ ผมร้องขึ้นในใจ ไอเฮียตอนนี้เมียของไอเฮียเป็นคนไม่ยอมให้ผมไปเองนะ ผมเปล่าลวนลามเธอนะไอเฮียไอเฮียอย่าเข้าใจผิดนะ หันหน้าไปดู ก็ปรากฏว่าเป็นสายคาดเอวที่ผมกระชากหลุดมาเมื่อครู่ ชิ้นส่วนที่เชื่อมติดกันชิ้นหนึ่งหล่นลงมา จึงถอนหายใจอย่างโล่งอก สิ่งเดียวที่รู้สึกโชคดีในตอนนี้ก็คือศพที่มาก่ายผมเป็นศพสาวไม่ใช่ศพสัตว์ประหลาดข้างๆนั่น ไม่อย่างนั้นผมคงฉี่ราดไปแล้ว ค้างนิ่งอยู่อย่างนั้นราว10 กว่าวินาที เห็นว่านางไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอีก ผมคิดอยากจะลองมุดออกจากวงแขน แต่พอผมขยับเท่านั้น แขนของนางก็เคลื่อนไหวรอบคอผม ผมก็เถิบขึ้นหน้า นางก็ขึ้นหน้า ผมถอยหลัง นางก็ถอยหลัง ผมหักใจลุกพรวดขึ้น นึกในใจว่ากระชากออกดื้อๆแล้วรีบกลิ้งหลบไปเร็วๆเลยแล้วกัน แต่ไม่นึกว่าแขนของนางจะรัดแน่นขนาดนั้น พอผมดันตัวขึ้น ก็ปรากฏว่าดึงเอาตัวนางลุกขึ้นนั่งตามมาด้วย และด้วยแรงกระชากทำให้ปากของศพนางเผยปากออก เผยให้เห็นว่าในปากของนางอมสิ่งหนึ่งเอาไว้ จบบทที่19โปรดติดตามตอนต่อไป